ครับ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิดสายจกรถแมคโครซิ่งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมโคกหนองนาโมเดลนะครับ นี่ชมข้างบนรถแมคโครนะครับ <laughs> ยืนถ่ายอยู่ข้างบนรถนะครับพี่น้อง เอาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ มาดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็กำลังห้าโมงนะครับห้าโมงเย็นห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับ แต่เราก็เก็บงานอยู่นะพี่น้องนะ ฝั่งนู้นก็เก็บเสร็จแล้วครับ ก็เหลือขุดคลองนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ฝั่งนี้เรามาเก็บฝั่งนี้ก่อนนะครับ ดูครับ ฟ้ามืดมาแล้วครับ ก็ต้องเอ่อทำให้มันเรียบๆกว่านี้นะครับ อ่ะก็พยายามเก็บกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงพาไปดูข้างล่างนะพี่น้องนะ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ลงมาข้างล่างแล้วนะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็ทำการปรับก่อนนะครับ ปรับที่ยืนรถนะครับ ตอนนี้ก็ทำการปรับที่ยืนรถก่อนนี่ก็นี่ก็เป็นคลองรอบรอบสระนะพี่น้องนี่นะครับสำหรับคลองตัวนี้ ลึกอยู่ที่ประมาณเมตรเจ็ดสิบนะพี่น้อง ประมาณเมตรเจ็ดสิบถึงเมตรแปดสิบนะครับ เพราะว่าผมขุดเผื่อนะครับ ความลึกความกว้างอยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบถึงสามเมตรนะครับ น่าจะตรงตรงไหนที่มันมันโค้งๆก็จะขุดยากหน่อยนะพี่น้องนะ ครับสระลูกนี้ก็ความลึกอยู่ที่หกเมตรครับอ่ะความกว้างผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า วัดจากตรงกลางออกไปนะครับ ฝั่งนู้นก็แต่ง slope เก็บงานอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำก็ออกเยอะพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์นะครับ ดีไซน์ผมก็จะ slope ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็ไม่ได้ใช้ปีก slope นะครับ ส่วนมากผมขุดใช้ปีก slope ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าปีก slope ผมไว้ขุดคลองนะครับสำหรับขุดสระเข้าโค้งเข้าอะไรนี่ ผมจะส่วนมากจะแบบว่าใช้ฟันเกาแล้วก็ปัด slope เอานะพี่น้อง ก็ตามโค้งตามอะไรก็ถ้าที่เห็นนะครับ ก็จะมีรอยนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเนียนเหมือนคนอื่นเขาทำกันนะครับ <laughs> โอ้ นี่ก็ ถมสระตรงนี้นะครับ ตรงมุมนี้มันจะมีสระนะครับ ที่เขาขุด อ่า ตอนนี้เขาก็ขุด ขนดินไปนะครับ นี่ข้างหลังตรงนี้นะครับ ก็ขุดถมขมขนดินไป อ่า ไปบ้านเขานะครับ เราก็ถมนะครับ ตรงนี้ก็ต้องโยนดินไปเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่เต็มหรอกพี่น้อง น่าจะไม่เต็มครับ เพราะว่า เรามัวแต่มาทอยดินให้เต็มสระนี่ก็โอ้เสียเวลาไปเยอะครับ ก็ ยากต่อการทำงานของตัวเองนะครับ เราก็ ราคาแค่นี้เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นงานของพชนะครับ งบ กรมพัฒนาชุมชนนะครับ ที่ผมได้มา ขุดตอนนี้ก็เข้าวันที่หกแล้วครับ ก็ใช้เวลาขุดสระสระสองลูกนะครับสระลูกขนาดนี้นะครับ เท่าๆกันนะครับสองลูก ใช้เวลาขุดสี่วันนะครับ ชั้นบนวันหนึ่ง ชั้นล่าง วันหนึ่งนะครับ ก็ บางคนก็อาจจะว่าขุดช้านะครับทำไมขุดช้าจัง มันก็ประมาณนั้นครับ ผมขุด ไม่ได้ใช้ปีก slope นะครับ ก็ต้องปัดแต่งให้มันเนียนด้วยนะครับ ก็ ประมาณนั้นแหละครับ ก็เก็บนี่ครับ ก็ขุดคลองครับ คลองก็ โอ้เยอะแยะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นหลุมขนมครกเดี๋ยวผมจะพา พี่น้องเดินไปชมนะครับ ว่าหลุมขนมครกผมขุด กว้างขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาโอ้เดินไปยากครับ รอดูคลิปต่อไปดีกว่าครับ อันนี้ก็ เป็นดีไซน์นะพี่น้องดูครับน้ำใสเป็นสีฟ้าเลยครับ ฝั่งนู้นก็ออกเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ เย็นแล้วครับ <laughs> หาแนวถอนนะพี่น้องจวดๆครับโอ้ดูครับฟ้ามืดมาแล้วก็ต้องรีบทำงานแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ